เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่กับงาน DXF Dragon Ball Z นะครับ ก็คือเป็นงานที่เรียกว่าโคตรตึงโคตรแพงโคตรอันตรายนะครับ ก็คือถ้าใครมีงานนี้ก็รู้เลยว่า คุณมีของ rare อยู่ในบ้านของคุณนะครับ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้อย่างที่เห็นเลยเราอยู่กับงานที่ผมเคยบอกในช่วงปีที่แล้วมั้งว่าเป็นงานที่ผมอะอยากได้ แต่ผมไม่มีตังค์ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่ผมก็ยังไม่มีตังค์อยู่ดี แต่ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็เอามาให้คนดูได้ดูกันเนาะว่าทำไมมันถึงมีราคาที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าถ้าดูจากรายละเอียดตรงนี้อาจจะเห็นว่ามันก็ดูไม่ได้มีรายละเอียดอะไรที่แบบว่าแบบ detail ดีใบหน้าคมลงสีสวย หรือแบบสเกลที่ใหญ่สะใจอะไรขนาดนั้นนะ วันนี้เราจะมารีวิวแบบว่าค่อนข้างที่จะเร็วกว่าปกตินิดนึงนะ เพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าแต่ละตัวรายละเอียดมันมันน้อยอ่ะ มันไม่ได้เยอะแบบสามารถพูดได้แบบตัวหนึ่งนานมากนะครับ เราจะเริ่มรีวิวจากทางซ้ายของผู้ชมไปทางขวานะครับ ก็คือเริ่มจากเบจิต้าเนาะโอเค ตัวแรกก็คือเป็นตัวของเบจิต้านะครับ แต่ก็คือขอโม้ก่อนว่าผมเคยมีประสบการณ์กับงานนี้ครั้งหนึ่งก็คือส่วนใหญ่อะถ้าคุณอยากได้งานเนี้ยจะหาซื้อเป็นตัวตัวมันหาซื้อได้แต่ว่าบางตัวจะซื้อค่อนข้างที่จะยากมากนะ ก็จะมีแค่ตัวที่แบบว่าไม่ได้ rare มากก็อาจจะหาซื้อได้เป็นตัวตัวไป ผมไปเจอคนที่ขายเหมานะ เป็นแบบว่าคือเขาปล่อยของของเขานั่นแหละ ในราคาที่แบบว่าสมเหตุสมผล แล้วผมก็ไปเสนอราคาไว้แล้วคราวนี้ก็นั่นแหละ ก็พร้อมปิดแล้ว แล้วผมก็ไปเที่ยวห้างกับเพื่อนแบบว่ารอจ่ายตังอะไรอย่างนี้ พอถึงเวลาผมก็เปิดโทรศัพท์ดู โอเค ผมโดนปาดหน้านะครับ ในราคาที่อีกคนเสนอมามากกว่าผมสิบบาท ตอนนั้นก็คือก็หัวร้อนนะ แบบทำไม <laughs> อ่ะคืออาจจะผิดที่ผมที่ไม่ได้ดูโพสต์นะ เวลาที่จะปิดนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ ก็แอบเสียดายเหมือนกัน แต่วันนี้ผมก็ได้ในราคาเดิมที่เป็นมือหนึ่งทั้งหมดนะครับ แต่ต่อให้เป็นมือหนึ่งผมก็ต้องแกะออกมาก่อนนะ เพราะว่าผมว่าถ้าจะเอามาเป็นกล่องกล่องอะแล้วเอามารีวิวอะผมว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะ เพราะว่ามันน่าจะเสียเวลาตรงที่มาแกะนี่แหละ ก็เลยต้องมาแกะกันก่อนเนาะ พูดเยอะแล้วก็มาที่เวจิต้าก่อนก็คือ รายละเอียดในตัวเวจิต้าผมว่ามันค่อนข้างที่จะแบบว่า เทียบกับตัวอื่นคือผมว่าหน้ามัน ไม่ค่อยคมอ่ะ ตามันโตผิดปกติแล้วก็แบบ หน้ายื่นๆหน่อย <laughs> ก็เลย รู้สึกแปลก ผมจัดท่าผิดหรือเปล่าต้องหันมาอย่างนี้ป่ะนี่ เออ เวจิต้าก็จะเป็นตัวเดียวในนี้นะที่จะหันออกไปด้านข้างอ่ะไม่ได้หันตรงๆก็จะเหมือนคอนเซปต์ของเพลง Opening ใน Dragon Ball Z นั่นแหละที่เป็นทีม Z ยืนเรียงกันแล้วก็ ถ้าสังเกตดูก็จะมีเวจิต้าที่แบบว่าไม่ได้ยืน posture ตรงๆอยู่คนเดียว ไม่รู้พี่แกเขาเป็น ซึนอะไรหรือเปล่านะ รายละเอียดการลงสีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ส่วนสูงของเวจิต้าถ้าดูจากฐานนะก็จะได้ส่วนสูงที่ประมาณ สิบสี่เซนนะครับสำหรับตัวเวจิต้าเนาะ อ่าแล้วก็มาดูที่กล่องกล่องก็จะเป็นเวจิต้าแล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเมืองที่มีแคปซูลซิตี้ตั้งอยู่เนาะแล้วก็ถ้าดูจากข้างหลังกล่องก็จะเป็น คนที่ทำการปั้นตัวเวจิต้าตัวนี้เนาะก็คือ ใครที่อยู่วงการนี้ก็จะ จำหน้าจำตาแกได้ดีว่าแกก็เป็นหนึ่งในตัวตึงในการทำโมเดล dragonball นะครับ แถมอีกนิดนึงก็คือถ้าใครที่สะสมงาน DXF อะจะรู้ว่าเวจิต้าที่เป็น posture เนี้ยที่จริงก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นเวจิต้าที่เป็นร่างซูเปอร์ไซย่าเนาะ แต่ถ้าจะคงคอนเซปต์ทีม Z ก็ ผมอยากได้ร่างธรรมดาตัวเดียวก็พอแล้วไม่ต้องมีสองตัวนะ ถ้ามีสองตัวก็ไม่รู้จะตั้งไง ไปกันต่อที่ คูริลินแล้วกัน อ่าคูริลินก็จะเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าหาซื้อยากนะครับถ้าแบบว่าไม่ได้ไปเหมาเป็น ทั้งชุดอะไรเงี้ยเพราะว่า มันเป็นตัวที่ค่อนข้าง rare นิดนึงเนาะ ก็ไม่นิดนึงหรอกเยอะเลย ด้านหน้าจะเป็น ถนนตรงเนี้ย คือ โอ้ยความรู้ผมหายหมดแล้วเป็นถนนที่ ถ้าจะไม่ผิดเป็นตรงที่ กลุ่มทีมแชทสู้กับหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดเนาะ แล้วก็เป็น สถานที่เกิดความรักของคูริลินเขานะครับ ข้างหลังกล่องก็จะไม่เหมือนเวจิต้าแล้วมันจะเป็นแบบว่า เหมือนมันพยายามบอกว่าเซตเนี้ยต้องสะสมทั้งเซตนะมี อีกหลายตัวเลยให้เลือกสะสมก็จะเหมือนเป็นทีม Z ในกลุ่มย่อมๆนะครับ ก็จะขาดบางตัวไปบ้าง แต่ก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นของการป้ายยา ส่วนสูงของคูริลินจะอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะครับ และถ้าดูจากส่วนสูงแล้วก็ความ rare ราคาที่หาซื้อกันอะ ผมว่ามัน <laughs> ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ เพราะว่า detail อย่างที่เห็นอะมันก็คือก็ดูออกเป็นคุริลินแหละ แต่ว่ารายละเอียดมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับงาน DXF ชุดนี้ อ่า แล้วก็หมดของคุริลินไปนะครับ ต่อมาเป็น คุณลุงพิกโกโล ตัวนี้ผมว่า ค่อนข้างคุ้มเลยนะ เพราะว่าหนึ่งคือราคาไม่แรงด้วย แล้วก็ได้ตัวที่ น่าจะใหญ่ที่สุดในกลุ่มนี้แล้วแหละ มีการลงสีตรงผ้าคลุมนะครับ จะสีเหมือนแบบสีแมสสีฟ้าที่เราใส่กันอยู่เนาะ ซึ่งผมว่ามันลงสีออกจากฟ้าเกินไปหน่อย อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่จะให้ดูข้างหลังนะครับ นี่มันจะเปลี่ยนไปแล้ว มันจะเป็นทีม Z ที่ครบชุดเหมือนตอนที่ไป สู้กับเซลล์ในเซลล์เกมนะ ก็คือเป็นครบชุดของมันละในชุด DXF เนาะ แล้วก็อย่างที่เห็นก็คือมันจะ ระบุอยู่ว่าตัวไหนอ่ะเป็นตัว A ตัว B หมายถึงว่าแปลว่า แปลว่าในตัวพิกโลอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นตัว B แปลว่ามันจะมีตัว A ด้วย ซึ่งผมว่าตัว A อ่ะมันจะเป็นตัวยืนกอดอกนะ ซึ่งผมเคยมีแต่ตอนนี้ก็จะไม่มีแล้ว ผมว่ารายละเอียดมันดีกว่าตัวนี้อีก แล้วก็เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเท่กว่า แต่ก็นั่นแหละ ถ้าจะเอาให้เข้ากับเซตก็ต้องเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนสูงของพิกโลก็จะอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ โดยประมาณเนาะ ใครที่เป็นเมนพิกโลแล้วอยากได้ตัวราคา น่ารักน่ารักก็ตัวนี้นะครับ ถามว่าน่ารักแค่ไหนก็อาจจะแพงกว่างานของทั่วไปนิดนึง เพราะว่ามันเป็นชุดที่ ได้รับความนิยมทั้งในอดีตและก็ณตอนนี้นะครับ อ่าต่อไปจะเป็น ทรังส์นะครับ ก็คือเป็นลูกของเบจิต้าเนาะ ตัวนี้ posture ก็จะต่างกับตอน opening นิดหน่อยตรงตาเนาะเพราะปกติตาทรังส์น่าจะเหลือบไปทางขวา แต่นี่จะเป็นมองตรงๆ ก็ไม่ได้ติดอะไรมาก ส่วน detail กล้ามเนื้อก็ค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวทรังส์เพราะว่ามันใส่เสื้อกล้ามเนาะมันก็จะเห็นกล้ามชัดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา แต่ว่าลงสีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างธรรมดา ส่วนสูงของทรังส์ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนนะครับ ส่วนหลังกล่องก็จะเป็นเหมือน พวกตัวเวอร์ชันแรกๆก็คือเป็น อาจารย์ผู้ปั้นโมเดลตัวนี้ บอกรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ ซึ่งผมอ่านไม่ออกนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น ทรังส์ก็จะเหมือนกับตัวของเบจิต้าเลย จะมีทรังส์ในร่างปกติแล้วก็ร่างซูเปอร์ไซย่าเนาะ ก็ตามเดิมผมต้องการแค่ร่างปกติ ต่อมาก็จะเป็น son goku นะครับ พระเอกของเรา บอกก่อนเลยว่าก็มีทั้งร่างธรรมดาและร่างซุปเปอร์ไซย่าแล้วก็เลือกเหมือนเดิมร่างปกติ หลังกล่องก็จะเป็นเหมือนเป็นเซตรวมทีม Z เซตเล็กนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะก็คือที่เป็นกลุ่มเล็กอ่ะมันคือตัวที่ผลิตออกมาก่อนเนาะแล้วก็ ส่วนที่เป็นล็อตที่แบบว่าเป็นทีม Z ครบเก้าคนอ่ะมันผลิตมาทีหลัง เราก็เหมือนยำเอาชุดเก่ามาใส่ชุดใหม่ detail ตัวโกคูผมพูดตรงๆว่าผมค่อนข้างที่จะ ผิดหวังเหมือนกันนะ คือรอยต่อตรงผมก็เป็นตัวเดียวอะที่ชัดแบบ ชัดจนไม่ปลื้มนะครับ แล้วก็สีเสื้อเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวคูริลินอ่ะมันเป็นเสื้อ สีโทนเดียวกัน แต่ว่าทำไมโกคูไม่มีการไล่สีอะไรใดๆเลยนะ ก็จะเป็นส้มแบบ ส้มล้วน ใบหน้าก็ค่อนข้าง น่าจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึง ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก เซนนะครับสำหรับตัว son goku เนาะ แต่ก็อย่างที่เห็นก็คือเนี่ย มันโดนอะไรนิดหน่อยๆจะโยกเยกแล้วสำหรับโกคูไม่เข้าใจเหมือนกัน คิดว่าไม่น่าจะเป็นทุกตัวนะน่าจะเป็นแค่ตัวของผมเนี่ยแหละ ต่อไปเป็น ซงโกฮังนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าซงโกฮังจะเป็นเซตที่ เป็นเซตรวม เก้า คนแล้ว โกฮังก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าราคานะทุกวันนี้กับ ตัวที่ได้มาค่อนข้างไม่คุ้มนะ คือราคามันแทบจะเท่ากับอิจิบันคุจิอยู่แล้วอะแต่ว่ามันได้เป็นตัวแบบนี้มา เทียบกันตรงๆเลยก็คือผมว่าอิจิบันคุจิน่าจะทั้งรายละเอียดดีกว่า แล้วก็น่าจะคุ้มค่ากว่านะ สำหรับใครที่ไม่ได้เก็บเป็นเซต ส่วนสูงของโกฮังก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าโกฮังที่เป็น ร่างเนี่ยหมายถึงว่าเป็นร่างเด็ก ก่อนเซลเกมแล้วผมยาวเนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างน้อยนะสำหรับงานกล่อง แต่ว่างานกล่องจะมีอยู่งานหนึ่งที่เป็น ร่างนี้นะก็คือเป็นชุดของโกฮังโกคูที่แบบว่า ยืนด้วยกันแล้วโกคูก็สามารถจับ หัวของโกฮังได้ ราคากล่องนั้นตอนแรกก็ไม่ได้มีราคาอะไรแต่ช่วงเนี้ย เกือบพันบาทนะถือว่าแรงใช้ได้ก็คือเกินราคา retail ไปแล้วนะครับ ต่อไปมาดูกันที่หยำชานะครับพ่อหนุ่มที่ น่าจะระทมที่สุดในเรื่องแล้วหลังๆกลายเป็นแค่มีมของ dragonball ไปแล้วหลังจากที่ภาคแรกๆนี่ก็คือแบบว่าเป็น นักสู้หลักๆในกลุ่มของพระเอกเลยนะ แต่ตอนหลังก็คือโดน nerf จนแบบว่า ฝรั่งก็เอาไปล้อเลียนกันหมดแล้ว ถึงบทบาทในเรื่องจะน้อยแต่ราคากล่องนี้ไม่น้อยนะครับแพงกว่าพวกโกคูเวจิต้าอีก ใครได้ต่ำกว่าเงินสี่หลักนี่ถือว่าโชคดีมากๆสำหรับ ตัวของยำชานะ เซตด้านหลังก็จะเป็น เซตรวมแหละ ซึ่งมันจะเขียนอยู่ว่ายำฉาเป็น ตัว B นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงแบบว่ายำฉามันมีสองตัวแล้วหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นตัวที่สองอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวแรกมันเป็นยังไงนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นยำฉาตัวแรกเลย ส่วนสูงจะอยู่ที่ สิบหกเซนนะครับสำหรับยำฉา อ่าแล้วก็ detail ผมว่ายำฉาทำออกมาได้ ดีนะ ถ้าเทียบกับโกคู หรือเบจิต้าอะไรเงี้ย มีการไล่สีบ้างแล้วก็ใบหน้าค่อนข้างที่จะ คมในระดับหนึ่ง อ่าต่อมาเป็นตัวของเจ้าสือนะครับ อย่างเจ้าสือก็จะเป็นเซต รวมและเซตเก้าคน สำหรับตัวนี้ผมพูดเลยว่าไม่สมเหตุสมผลใน ทั้งเก้าตัวนี้ที่สุดแล้ว แทบจะแพงที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะแล้วดูสิ่งที่เราได้มาก็คือใครที่หาเจ้าเสือมันก็โอเคแหละแต่ผมว่าถ้าเทียบราคาเทียบ detail เทียบความคุ้มค่าอะไรเงี้ยผมว่า มันแปลกไปหน่อยที่จะจ่ายแบบ ราคาที่สูงมากๆเพื่อให้ได้เจ้าสือมา แต่ก็นั่นแหละมันเป็นเพราะความ rare ของเจ้าสือนะครับมันถึงแพงเนาะ ให้ดูส่วนสูงของเจ้าสือเลย เจ้าสือก็จะสูงประมาณเก้าเซนเท่านั้นนะครับตัวเล็กที่สุดในกลุ่มแล้ว ใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าส่วนตัวผมอ่ะไม่ค่อยชอบตัวเล็กๆเนาะและถ้าผมต้องจ่ายตัวเล็กในราคาที่แบบว่า สมมติว่า สองพัน กว่าๆผมก็จะรู้สึกว่าไปซื้องานอิชิบันคูจิอะไรแบบนี้ดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ เหมือนมันก็เป็นตัวเลือกที่ดี เราก็มาถึงตัวสุดท้ายตัวของเทนชินฮัง เทนชินฮังนี่รายละเอียดผมว่าโอเคเลยนะทั้งหน้าตาแล้วก็การลงสีการทำกล้ามเนื้อเนาะ ราคาของเทนชินฮังก็จะพอๆกับเจ้าสือนะ เป็นสองตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากที่สุดใน ลายของงาน DXF กล่องแดงละ อย่างเทนชินฮังถ้าจ่ายราคาเท่าเจ้าสือก็ ก็โอเคกว่าเจ้าสือแหละแต่ว่าเหมือนเดิมไปหางานอิชิบันคูจิก็อาจจะคุ้มกว่า ส่วนสูงของเทนชินฮังก็จะอยู่ประมาณสิบหกเซนนะครับซึ่ง ถ้ามีทรงผมอะไรเงี้ยก็อาจจะสูงขึ้นนิดนึง ส่วนด้านหลังเหมือนเดิมเป็นทีมเก้าคนนะครับ รู้สึกว่าตั้งแต่ที่ผมพูดเลยคูริลินไปผมจะไม่ได้พูดถึง ฉากในกล่องหน้าของ DXF กล่องแดงเลยใช่ปะ <laughs> อ่าผมพูดตรงๆว่าผมลืมนะครับ เอาไงดี อืม เดี๋ยวผมใส่รูปประกอบแล้วกันแล้วก็ให้คนดูดูเอาเนาะว่ามันคือฉากที่ไหนอะไรยังไงเพราะว่าบางทีต่อให้ผมดูฉากอะผมอาจจะพูดผิดพูดถูกด้วย เราก็มาสรุปงาน DXF Dragon Ball Z กล่องแดงกันนะครับ ที่เห็นมันก็คือมันก็เป็น posture ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนใน Opening ของ Dragon Ball Z นั่นแหละ แต่ว่า Position การยืนมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมีฐานดำที่แบบว่าเป็นบล็อกหกเหลี่ยม มันเลยจะวางแบบว่าเหมือนเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีช่องว่างของการที่ เป็นพื้นที่ของฐานดำนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าถ้ายืนอย่างเงี้ยคนก็จะเข้าใจได้เนาะว่ามันเป็นการยืนของ Posture Opening Team Z ของ Dragon Ball ปัญหาต่อมาส่วนตัวของผมในงานนี้นะ ก็คือว่ามันไม่เหลือที่ให้เก็บงานนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไหนเลย คือผมไม่อยากเอาไว้ตั้งนอกกล่องอ่ะ ผมว่ามันจะเลอะฝุ่นด้วย ถ้าจะวางแบบว่าครบทีมจริงๆอ่ะ มันใช้พื้นที่กว้างค่อนข้างเยอะเนาะ ก็คือตู้ Index หรือ IKEA มันจะไม่พอสำหรับชั้นหนึ่ง ก็อาจจะต้องยอมในการแบบว่าแยกเป็นสองลายสองชั้นอะไรแบบนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับงาน Dragon Ball Z DXF กล่องแดงนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วอยากได้อยากซื้อ ถามว่าหาซื้อที่ไหนบอกเลยว่าไม่รู้ครับ คือมันหาซื้อยากมากอ่ะ หมายถึงว่าถ้าจะหาซื้อในราคาที่แบบว่าเท่าราคาตลาดเลย แล้วก็ได้ครบทีมมือหนึ่งอะไรเงี้ย ผมว่ามันค่อนข้างยากเนาะ ยกเว้นคุณจะไปกดในต่างประเทศเอาอะไรเงี้ย วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตาม มาดูกันว่าต่อไปผมจะมารีวิวหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ